เห็นบ่เนาะ เห็นบ่นะ คุณผู้ชมคะมันกระพริบได้ด้วยเด้อว่าไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Somjai ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Somjai วันนี้ค่ะ เราอยู่กับ Surf stake นั่นเองค่ะ จริงและนี่คือ Surf stake ของเรานะคะ รุ่นนี้ก็คือ Surf stake CX4 ค่ะ ราคาสบายกระเป๋า ยกพลิ้วๆ เพลินๆค่ะ แต่เมื่อเล่นมาได้สักพักหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ น้องเขามีเสียง เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เราจะมาโม Surf stake CX4 ของเราให้สวยสดใส แต่ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ แต่งง่ายๆ ราคาเบาๆค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันว่าของที่เราจะแต่งกันมีอะไรบ้าง สำหรับการโม CX4 นะคะ อุปกรณ์ของเรา อันนี้นะคะก็คือล้อนะคะ 195 บาท อันต่อมานะคะ อันนี้นะคะเป็นบูธรองนะคะ ราคา 50 กว่าบาท ต่อไปนะคะก็คือ อันนี้แผ่นรองทัคนะคะ ก็ นี่ก็จะเป็นน็อตตกแต่งนะคะ เลือกได้สีตามใจชอบเลยค่ะ น็อตชุดละ 50 บาทค่ะ แล้วก็มีน็อตแบบนี้ด้วย นี่นะคะน็อต และอย่างสุดท้ายภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ ไฟติดบอร์ดนั่นเองค่ะ อันนี้ราคาถูกสุดๆเลยค่ะ 23 บาท ไปค่ะ ก็ถึงเวลาที่เราจะไปโมสเก็ตกันแล้ว อันดับแรกนะคะ ก็ขันน็อตบนบอร์ดออกก่อน ที่ขันน็อตออกนะคะ เพราะว่าเราจะเอา truck เนี่ยออกก่อน เพื่อที่เราจะใส่แผ่นยางรอง truck ไปนะคะ เพื่อให้ truck เนี่ยสูงขึ้น ขันๆหมุนๆไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็หาได้ตามที่บ้านเลยนะคะ เอาเพื่อความสะดวกแล้วก็ให้มันถอดได้ค่ะ หลังจากที่เราถอดน็อตกับ truck ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำแผ่นยางรองนะคะ ไปวางไว้บนบอร์ดได้เลย 2 แผ่นนะคะ ด้านหน้า แล้วก็วาง truck ลงไป เสียบน็อตลงไปได้เลยค่ะสำหรับน็อตที่ใช้นะคะ เราจะใช้น็อตตัวใหม่ที่เราซื้อมา เพราะว่าน็อตตัวใหม่เนี่ยจะยาวเพิ่มมากขึ้น ให้มัน support กับแผ่นรองยางที่เราเสริมเข้าไปอีก 2 แผ่นนะคะ หลังจากนั้นก็คันๆหมุนๆได้เลยค่ะ และเราจะทำแบบนี้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะ และในทุกๆขั้นตอนที่เราขันน็อตลงไปนะคะ อย่าลืมป้ายจาระบีลงไปสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยิ้มนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะเอาซะเปล่าๆ เมื่อเราขันน็อตเสร็จแล้วนะคะ ก็มาลุยกันต่อการเปลี่ยนล้อได้เลยค่ะ ล้อที่เราใช้ก็เป็นล้อไฟเนาะ โดยการถอดล้อเก่าออกมา แล้วมันจะมีตัวกลมๆเล็กๆอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่มันจะทำให้ล้อเราเนี่ยหมุนได้ ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ออกมาจากล้ออันเก่า แล้วยัดเข้าไปในล้อไฟอันใหม่ของเรา แล้วก็วางแหวนลงไปในที่เสียบล้อนะคะ แล้วก็ป้ายๆถูๆจาระบีสักนิดนึง แล้วก็ใส่ล้อลงไป จากนั้นก็หมุนๆๆๆน็อตให้แน่นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าหมุนน็อตให้แน่นด้วย ไม่งั้นล้อหลุดเอานา และเมื่อขันขันหมุนหมุนน็อตให้แน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองมา test กันค่ะ ว่าล้อเรามีไฟจริงไหม เห็นไหมล่ะคะ ล้อมีไฟจริงๆด้วย แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ล้อแรกเสร็จยังเหลืออีก3ล้อ ขันขันหมุนหมุนทาจาระบีให้เรียบร้อย ทำ step เหมือนเดิมเลยค่ะ ทั้ง3ล้อ และวินาทีต่อจากนี้ไปนะคะ ก็ถึงขั้นตอนของการติดไฟ จริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าไฟอะไรนะคะ ขอเรียกว่าไฟมิบมิบมอบมอบละกันค่ะ ขั้นตอนของการติดไฟนะคะ ก็ไม่ยากเลย เพียงแค่นำกาวสองหน้านะคะ ติดลงไปบนขอบของบอร์ด หลังจากนั้นก็ ดึงกระดาษเข้าออก แล้วก็นำสายไฟนะคะ เข้าไปรูดติดกับกาวสองหน้าได้เลย ก็โค้งไปตามบอร์ดได้เลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการโม CX4 ของเรา เป็นไงคะ หวานแหววมากเวอร์ อยากรู้ว่าไฟมันจะเป็นยังไง เอาค่ะ ปิดไฟ ซิ่งเห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ คุณผู้ชมคะ มันกระพริบได้ด้วยเด้อว่าไป
โมเสร็จแล้วก็ต้องไปลองเล่นกันดูค่ะ เห็นไหมคะ ไฟนี่มันสวยจริงๆเลยนะคะเนี่ย มืดขนาดไหนก็บอกเลยค่ะว่าทั้งล้อไฟทั้งสายไฟเอาอยู่จริงๆ เล่นในที่มืดขนาดนี้นะคะ ไฟนี่ชัดสุดๆไปเลย สวยมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับข้อมูลของร้านที่เราสั่งอุปกรณ์ต่างๆมาโมสเก็ตนะคะ เดี๋ยวทาง Somjai จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Somjai ด้วยนะคะ